สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับมื้อนี้ผมนะครับกับร้านที่ทีมงานร้านก.เจริญทรัพย์นะครับมื้อนี้มีโอกาสดีครับเลยพาพี่น้องมาเยี่ยมชมนะครับสวนทุเรียนอยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่ง ผมก็บ่เคยเห็นได้เทื่อเนาะนะครับมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำนะครับเป็นตาสะออนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับพื้นที่ภาคอีสานของเฮานะครับสามารถปลูกทุเรียนได้ นะครับมีทั้งทุเรียน นะครับซึ่งพี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับผมถามทั้งเจ้าของสวนเพิ่นนะครับเพิ่นบอกว่าตอนนี้รุ่นนี้อายุประมาณสามสิบปีแล้วเนาะรุ่นนี้ นะครับแล้วก็มี ต้นมังคุดนะครับมีมังคุดแซมระหว่างทุเรียนนั้น นะครับมังคุด ถือว่าเป็นสิ่งที่ ผมอยากมาพิสูจน์ด้วยตาเจ้าของนะครับเพราะว่าผมก็บ่เคยเห็นแต่เสือได้ยินได้เคยกินเนาะทุเรียนแต่ว่า ก็เลยมาจากเบื้องต้นสวนต้นของมันอีหลีนะครับว่ามันเป็นแบบใดนะครับสำหรับพื้นที่ภาคอีสาน ต้นนี้ครับ ออกทุกกิ่งเลยเนาะ ทุเรียนภูเขาไฟนะครับนี่คือทุเรียนภูเขาไฟ นะครับ เป็นผลผลิตที่เกิดจากแผ่นดินอีสานบ้านเฮา นะครับ ก็ถือว่า ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ธรรมชาติรังสรรค์ในบ้านเฮาได้มีของกินดีๆเกิดขึ้นมานะครับ เกิดทุกกิ่งเลย นะฮะ นะครับถ้าเกิดว่าผู้ใดเป็นคอทุเรียนอีหลีนะครับลองมาเยี่ยมชมตามสวนนะครับกินหอมนะครับเบิดสวนเลยที่เห็นต้นขนาดนี้นะครับใช้ระยะเวลาในการปลูกอยู่สิบปีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดว่าผู้ใดมีใจอยากปลูกทุเรียนก็ต้องมี ความอดทนในการรอคอยเด้อนะครับเพราะว่าต้นที่เขาเห็นอยู่ข้างหน้านี่ครับใช้เวลาประมาณสิบปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นราชาแห่งผลไม้นะครับ ไม้ผลของเมืองไทยต้นทุเรียน นะครับ มีนามสกุลว่า ทุเรียนภูเขาไฟแห่งศรีสะเกษนะครับบอกที่เขามาเยี่ยมมื้อนี้ นอกจากทุเรียนนะครับที่สามารถปลูกได้จนได้ซื้อว่าเป็นทุเรียนภูเขาไฟแล้วนะครับยังมีมังคุด นะครับมังคุด นี่ก็เป็นอีก ผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นราชินีแห่งไม้ผลนะครับสามารถปลูกได้ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ นะครับอันนี้ก็ดกพอสมควรนะครับซึ่ง สวนนี้เขาเจ้าปลูกแซมระหว่างต้น ทุเรียน นะครับ ระยะระหว่างต้นที่ผมเบิ้งนะครับมีความห่างกันประมาณสิบเมตร นะครับแต่ละต้นเพราะว่ามันเป็นไม้ทรงพุ่ม นะครับ กะ พี่น้องถ้าเกิดว่าสิปลูกทุเรียนกะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากปลูกกะควรจะมีระยะห่างระหว่างต้นจักสิบเมตรเด้อนะครับ จังสิ ดูแลจัดการง่ายให้ผลผลิตดี อ่านอกจากเขาเห็นทุเรียนเห็นมังคุดแล้ว เงาะก็อีกเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถให้ผลผลิตดี นะครับ ในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์ ศรีสะเกษ นี่ก็ถือว่าเป็นเงาะภูเขาไฟเหมือนกันนะครับ เป็นสิ่งที่ อ่า เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้เฮานะครับได้มีผลไม้ดีๆกินนะครับ เงาะภูเขาไฟ เงาะกันทรลักษ์ เงาะศรีสะเกษ พี่น้องที่พอท่านได้เคยเห็นการกวนทุเรียนนี่นะของแท้จากสวนเลยนะครับ
คนกวนก็สวย
คนกวนก็สวยนะฮะ
ไลฟ์สดเลยค่ะปกติ
<laughs> นะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องนะครับ สนใจนะครับอยาก
กินเป็นไงกินเป็นไงหอมไหม
กินหอมครับ หอมน่ากินมากนะครับ อันนี้ก็ฝากกับพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ผู้ใดอยากที่มาชิมผลผลิตดีๆ นะครับ ของสวนทุเรียนอยู่จังหวัดศรีสะเกษอยู่บ้านอย่างก็ครับแม่
บ้านคำตะล่มจ้ะ
บ้านคันตาลมอำเภอ
คำตะลมค่ะ
ซำตาลม
อำเภอกันทรลักษ์
ตำบลตะกา
จัง ตำบลตะการเนาะ
จ้ะตะกาตะกา
ตะกาจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็
อากาศ
ฝากนะครับสำหรับพี่น้อง นะครับ แฟนคลับทุกคนนะครับก็สามารถแวะมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของ อ่าพี่น้องเฮาได้นะครับ น่ากินนะครับ